แต๊งกิ้วคุณเทคกี้ ออนสมฤทัย ปังเกินฝัน ใครจะเชื่อ จากวลีเสียงสูงสุดฮิต แต๊งกิ้วคุณเทคกี้ ที่หลอนหูคนไทยทั้งประเทศสู่ปรากฏการณ์ระดับโลก อินฟลูเอนเซอร์สาวสวยแซ่บ ออนสมฤทัย ภรรยา หมอสองนพรัตน์กำลังใช้ชีวิตเหมือนอยู่ในฝัน เพราะล่าสุดเธอได้ออกมาเปิดใจถึงโมเมนต์สุดปังที่ได้ร่วมงานกับเหล่าซุปตาร์ระดับโลกมากมาย รายงานข่าวระบุว่าหลังจากที่วลี แต๊งกิ้วคุณเทคกี้ กลายเป็นไวรัลไปทั่วบ้านทั่วเมือง เจออน ของเราก็เนื้อหอมข้ามทวีปไม่เพียงแต่คนดังในไทยอย่าง LISA BLACKPINK และแบมแบมก็อตเซเว่นจะร่วมกันทำคอนเทนต์สนุกๆด้วยเท่านั้น แต่ยังลามไปถึงซุปตาร์ฝั่งฮอลลีวูดและศิลปินชาวยุโรปก็ขอแจมด้วยทำเอาเจ้าตัวถึงกับออกอาการ อิจฉาตัวเอง เลยทีเดียว ล่าสุดออนสมฤทัยได้มาร่วมงานอีเวนต์ใหญ่และได้ให้สัมภาษณ์ถึงกระแส แต๊งกิ้วคุณเทคกี้ ที่โด่งดังโดยเฉพาะการร่วมงานกับศิลปินระดับโลกอย่างแจ็คสัน หวัง พี่แจ็คสันหวังเขาเป็นคนที่น่ารักมากๆ เป็นคนที่กันเองสุดๆ กวนๆ น่ารักๆ ใจดีมาก เลยเข้าไปแจมกัน เพราะไปอีเวนต์ด้วยกันได้เจอกันแล้วก็เลยได้แจมกันสนุกเต้นแล้วก็ได้โปรโมทเพลงให้พี่แจ็คสันหวังด้วยสนุกมากซ้อมเต้น1 วิก่อนหน้านั้นเลยกับคอนเทนต์กับพี่แจ็คสันหวังน่าจะไม่มีแล้ว แค่นั้นก็เยอะมากแล้วสำหรับเรารู้สึกว่าดีใจมากๆ โดยไม่ถือตัวเลย คือเขาน่ารักมากๆ เลยไม่แปลกใจว่าทำไมแฟนคลับเยอะมากๆ เขาได้บริจาคเงินให้กับแผ่นดินไหวบ้านเราด้วย ซึ่งเขาก็ไม่ได้อยากพูดถึงเยอะมาก แต่เขาก็ทำดีอะไรเรื่อยๆ น่ารักออนชอบนะ ออนเผยด้วยความปลื้มใจ เมื่อถามถึงการพูดคุยกับแจ็คสันหวังออนเล่าว่าได้สอนเขาพูด แต๊งกิ้วคุณเทคกี้ ด้วยกันซึ่งตอนแรกซุปตาหนุ่มก็ออกเสียงแบบงงๆ แต่สุดท้ายก็พูดตามได้น่ารักสุดๆ ส่วนเรื่องการร่วมงานกับ LISA BLACKPINK นั้นออนก็ยังคงดีใจและตื่นเต้นทุกครั้งที่พูดถึงพร้อมเผยว่า LISA เองก็ชื่นชอบและนำวลี แต๊งกิ้วคุณเทคกี้ ไปใช้ด้วย เมื่อถูกถามว่ามีคนอิจฉาที่ได้ร่วมงานกับคนดังระดับโลก หรือไม่ออนตอบอย่างตรงไปตรงมาว่า ก็อิจฉาตัวเองด้วยคือทุกครั้งที่เกิดเหตุการณ์อะไรแบบนี้ เรารู้สึกว่ามันเกินฝันเรารู้สึกดีใจมากๆที่หลายๆ คนดูคอนเทนต์เราแล้วก็พูดตาม แต๊งกิ้วคุณเทคกี้ โดยเฉพาะ LISA ยิ้ม และที่น่าตื่นเต้นไปกว่านั้น ออนสมฤทัยยังแย้มถึงโปรเจกต์ใหม่ในปีหน้าที่ไม่ใช่ผลงานเพลงแต่เป็นโปรเจกต์ใหญ่ที่ต้องใช้เวลาในการทำซึ่งแฟนๆต้องรอติดตามกันต่อไป